รถออกแล้ว รถออกแล้ว
วันนี้เรากำลังไปเล่นสงกรานต์
ใช่ครับวันนี้เราจะไปเล่นสงกรานต์กันนะครับ
อุ้ยเฟิร์สนั่งดีๆ ไหนเฟิร์สรู้จักใครบ้างกันไม่รู้จัก
รู้จักพี่คนนี้พี่คนนี้เป็นช่างสักรู้จักพี่จีน่า พี่จีน่าสวัสดีครับ
จีน่า พี่จีน่านี่กำลังขึ้นดอยหนาวมาก
หนาวมาก
เอ้ยชุดเราเหมือนขึ้นดอยเหมือนกันนะจริงๆแล้ว อุ้ยอุ้ย หัวพี่จีน่า สงสารหัวถือก่อน
<laughs> ทำไมอ่ะ หัว มาครับพี่เบิร์ดนะครับ พี่เบิร์ดปะ
ไม่เหมือน พี่จีน่า ใครอะอะไรอะ
ไหนอ่ะ
พี่จีน่าบอกอิด
อิด
ที่เรากำลังขึ้นดอยอิจฉาไง
นี่เราอยู่บนดอยเหรอ
ใช่ ทำไมผมเป็นอย่างนี้วะ
วิว หัวปิวโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเรานะครับพรุ่งนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันตอนเช้าตื่นกันตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ นี่เราจะไปดอยอะไรจะไปดอยอะไร
ดอยอะไรอ่ะพี่ตุ๊กดอยที่เราจะไปอ่ะ
ฮะ อะไรนะที่ถ่ายหนังเรื่องไอ้เนี่ยที
ด่อยปะหก
ไอ้มิกเล่นน่ะ
เรื่องอะไร
ไอ้มิกอะที่มันถ่ายเนี่ยนิทานพันดาวดอยอะไรอะ
ดอยอะไรนะที่ถ่ายนิพานพันดาวอ่ะ
ผาเชิงเทียน
ไม่ใช่จำไม่ได้อ่ะ
แล้วเขาขึ้นสะพานไปทำไมเนี่ย
อ้าว
โอ้ยเราจะขึ้นเขาแล้วเหรอ
ใช่ หนาวไหมตอนนี้อากาศประมาณ16องศา
<laughs> อีผ้าที่หัวเนี่ยเหมือน
อะไรนะ
อีผ้าที่หัวเหมือนหมวกเลย
จริงเหรอ ก็เวลาขึ้นดอยผมมันก็ต้องเป็นแบบนี้ปะ เนี่ยบรรยากาศดอยเนี่ยดีมากโอ๊ยเอาบนดอยไม่มีเสาไฟ
อุ้ยบรรยากาศดีมาก
ได้
อุ้ยหัวปิวแล้ว
เออเห็น เฟิร์สก็ทำแบบกันไปเลย
ไม่ได้ค่ะ
อะไรเธอ
อ๋อเขาบอกว่าผาปันดาวค่ะ
เออผาบันดาวเชิงเทียนอะไรล่ะ
ใช่ใช่ว่า
ทุกคนได้ดู Not Me EP 5 หรือเปล่า
กำลังขึ้นดอยอยู่ กำลังขับรถขึ้นดอยอยู่
ไหนตะกี้มีอะไรบอกท่าน้ำท่าน้ำนนท์อะไรนะ
เออเนี่ยดูทางสิขึ้นดอย
ผาท่าน้ำนนท์มันเป็นผาเปิดใหม่
เฮ้ยเต็มไปหมดเลย
อันนี้คือคนเรารู้จักหรือไม่รู้
เธอก็จอดแปะตามข้างทางนะ
ดูแล้วเหรอ หนาวมาก
นี่เห็นรถจอดเรียงๆกันอยู่อ่ะ
รู้สึกหนาวอ่ะแบบ ควันออกปาก
โอเค
จอดเรียง
อู้หนาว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 
เรียงกันตามถนนนี่ไงกำลังขับรถขึ้นดอย
อุ้ย บนผามีป้ายสีเขียวด้วย
ขึ้นดอยไง
โอ้ ตะกี้เจอทางชัน
อะไรอ่ะ
เจอทางชันเจอทางชันเจอทางชันทางชัน
เธอแค่นี้ก่อนนะ
อุ้ย
อุ้ยเอาอีกแล้ว
พาพี่ตรง
ขาบีบแม่ไปเดี๋ยว
เธอจอดตาม
นี้ครับ
อีกแล้วนะ
ตรงหน้าหมู่บ้านอ่ะ แถวแถวที่รถมันจอดยาวๆยาวๆอ่ะ
ไม่มีคนอยากไลฟ์ด้วยเลยเหรอ
ไปแปะไว้ เราก็เดินไปตรงที่
โอเคทุกคนบ๊ายบายฝากดู EP 5 ด้วยนะครับ
เป็นรองเป็นร้านข้าวอ่ะ
ไปขึ้นเขาเอ้ยขึ้นผาต่อ
เออขึ้นผาต่ออย่าลืมติดแฮชแท็กกันนะทุกคนบ๊ายบาย
ปิดยัง